สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับกระผมพราหมณ์เอกราชบุญอาจ วันนี้จะได้นำเอา วิชา ดูเนื้อคู่หรือว่าตำราดูเนื้อคู่ มาฝากท่านผู้ชม คนเราแต่ละคนนั้นนะครับ เกิดมานะครับด้วย เรียกว่าวันเดือนปีเกิดนี่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นรหัสของการเกิด วันเดือนปีเกิดนั้น โบราณท่าน หรือว่าผู้รู้นะครับท่านก็ เรียกว่ามีความรู้มีความเข้าใจสามารถที่จะผูกโยง เอาวันเดือนปีเกิดนั้นสามารถกำหนด ได้ว่า วาสนาบารมีของเรา จะมีเนื้อคู่นะครับเป็นคนอย่างไร มีนิสัย ใจคอดีหรือไม่ อยู่ทางทิศไหนนะครับ ก็สามารถที่จะดูได้ นะครับ ผมได้ศึกษาแล้วปรากฏว่าตำรานี้ นะครับมีความแม่นยำมาก ก็เลยอยากจะเอามาเผยแพร่ให้กับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบ นะครับเมื่อ ได้ดูแล้วเข้าใจแล้วสามารถที่ จะ เรียกว่าดูได้ด้วยตนเอง นะครับดูได้ด้วยตนเองเลย นะครับก็จะทำให้สามารถรู้เบื้องต้นได้ นะครับ อ่ามาฟังกันเลยนะครับวิธีการ ถ้าอยากจะทราบว่าเนื้อคู่ของเราจะเป็นคนรูปร่างอย่างไรมีนิสัยใจคอดีหรือไม่อยู่ทางทิศไหน ท่านว่าให้ตั้งเอาวันเกิดของผู้จะดู นะครับ ตั้งวันเกิดเอาไว้ วันเกิดหมายถึงว่าอย่างเช่นเกิดวันอาทิตย์ก็ตั้งเป็นเลขหนึ่ง วันจันทร์ก็เลขสองวันอังคารก็เลขสามวันพุธก็เลขสี่เรียงกันไปอย่างนี้ จนถึงโน่นแหละ วันเสาร์ก็คือเลขเจ็ด เพราะฉะนั้นก็เอาวันขึ้นก่อนนะครับเอาวันขึ้นเอาเลขวันขึ้นมาตั้งก่อน หลังจากนั้นนะครับ อย่างเช่นคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ตั้งเอาไว้เลยเลขหนึ่ง นะครับเลขหนึ่งตั้งไว้ก่อนวันอาทิตย์ ต่อไปพิจารณาดูว่าเดือนเกิดของเราคือเดือนอะไร นะครับ เกิดเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่ไปจนถึงเดือนสิบสองนั่นแหละ ในที่นี้หมายถึงว่าเอาเดือนไทยนะเอาเดือนไทยไม่ใช่เอาเดือนฝรั่ง เพราะฉะนั้นต้องไปพิจารณาให้ดูว่า เดือนเกิดของเราที่ว่า นับเป็นเดือนไทยนั้นเป็นเดือนอะไร ยกตัวอย่างเลยกับผมได้เกิดวันวันอาทิตย์นะก็คือเลขหนึ่ง เดือนสิงหาเดือนสิงหาเดือนที่ผมเกิดนั้น มันเป็น เดือนเก้า นะครับ การนับตอนนั้นนะครับเลขไทยเป็นเดือนเก้า เกิดวันอาทิตย์ตั้งเลขหนึ่งเอาไว้ นะเกิดเดือนเก้าก็เอาเก้าไปคูณ คือเอาเดือนไปคูณ นะครับ คูณกับวัน เก้าคูณหนึ่งก็เป็นเก้านะ เมื่อได้เท่าไหร่แล้วนะครับก็เอาปี เอาปีเกิดนี่ไปบวก ปีเกิดนี่ก็ต้องนับเป็น ปีนักษัตริย์ ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะมีมะแมไปเรื่อย ชวดถือว่าเป็นปี ปีหนึ่งนะ ฉลูกับเป็นปีสองไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น อย่างเช่นผมเกิดปีมะแม ปีแปดนะปีแปดชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะมีมะแม มะแมเป็นปีแปดนะครับเมื่อกี้นี่ เอาวันตั้งเอาเดือนไปคูณนะ ก็ได้เก้าแล้วใช่ไหมครับปีมะแมก็เอาแปดไปบวก แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด นะแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด พอได้ผลลัพธ์นี้แล้ว สุดท้าย ให้เอาเจ็ด ให้เอาเจ็ดไปหาร ก็ทายตามเศษนั้น นะครับ เจ็ดหารสิบเจ็ด นะเจ็ดสองสิบสี่ ก็เอาสิบสี่ไปลบสิบเจ็ด ก็เศษสาม นะครับเศษสาม เศษสามคืออะไรก็ จะมี ความหมายหรือว่ามี ในการทายตามเศษหนึ่งเศษสองเศษสามเศษสี่นะหรือว่าเศษศูนย์ ตามคำทำนาย นะครับ เศษหนึ่งเนื้อคู่อยู่ทางทิศพายัพพายัพคือทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะ หรือว่าทิศอาคเนย์อาคเนย์ก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ รูปร่างสันทัดผิวเนื้อดำแดงเป็นกำพร้า กิริยาพาทีเรียบร้อย นะนี่คือเศษหนึ่ง ต่อไปเศษสอง เนื้อคู่อยู่ทางทิศบูรพา คือทางทิศตะวันออก หรือทิศปัจจิมปัจจิมก็คือทิศตะวันตก นะ อาจจะอยู่ทางทิศตะวันออกหรือตะวันตกก็ได้ผิวขาว ซื่อสัตย์สุจริต กิริยาพาทีละมุนละม่อม เป็นที่นับถือของคนทั่วไป นี่คือเนื้อคู่ของคนที่เศษสอง ต่อไป เนื้อคู่ของคนที่เศษสาม ทายว่าเนื้อคู่อยู่ทางทิศอีสานอีสานก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ หรือทางทิศหรดี หรดีก็คือทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นคนที่มีผิวเนื้อดำแดง สูงใหญ่ มีไฝดำที่คิ้ว หรือเป็นแผลเป็นที่นมข้างซ้าย มีทรัพย์และวิชาดี อีกอย่างหนึ่งท่านทายว่าเป็นสาวหรือบ่าวแก่แม่ม่ายหรือพ่อม่าย ก็ได้ เศษสี่เนื้อคู่อยู่ทางทิศอุดรอุดรคือทางทิศเหนือ หรือไม่ก็อยู่ทางทิศทักษิณก็คือทิศใต้ รูปร่างใหญ่ โทโสร้าย ผิวเนื้อขาวเหลือง ค่อนข้างจะเป็นนักเลง นะ ไม่เกรงผู้ชาย ภายหลังนั้นจะเป็นคนดีมีทรัพย์มาก นะมีทรัพย์สมบัติมากถ้าเป็นชายก็เป็นคนที่พูดเก่ง เศษห้า เนื้อคู่อยู่ทิศทักษิณ ทักษิณก็คือทิศใต้ หรืออาจจะเป็นทิศหรดี หรดีก็คือทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็ได้ ผิวเนื้อดำแดง เป็นสาวหรือบ่าวแก่แม่ม่าย หน้าตาคมคาย พูดจาสำออย มักขี้เกียจทำการทำงาน แต่มีวิชา ความรู้ภายหลังเนี่ยจึงจะได้ดี ต่อไปเศษหก เนื้อคู่ อยู่ทิศปัจจิม ปัจจิมคือทางทิศตะวันตกหรือทิศหรดี หรดีก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นคนรูปร่างเล็กพูดจาสำออย ผิวเนื้อขาวเหลือง มีทรัพย์และขยันในการงานดี แต่ใจน้อยไม่ค่อยอดทน นะ ถ้าเศษศูนย์ เนื้อคู่อยู่ทางทิศอาคเนย์ อาคเนย์ก็คือทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาจจะเป็นทิศพายัพ พายัพก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จะมีรูปร่างใหญ่ ผิวเนื้อดำแดงแซงสีดำ ค่อนข้างคมขำปากจัด มักมีชู้ มีทรัพย์ก็ต้องเป็นหนี้ ตอนแก่ถึงจะดี นะ นี่คือคำทำนาย จากวันเดือนปีเกิด นะครับเป็นตำราโบราณที่มีความแม่นยำมาก นะ ทุกท่านสามารถที่จะ ได้นำเอาหลักการหรือวิธีการนี้ไป ตรวจดูว่าเนื้อคู่ของเรา นะจะเป็นคนมีลักษณะรูปร่างหน้าตาอย่างไรอยู่ทางทิศไหน ก็ถือว่าเป็นการ ดูเบื้องต้นนะเป็นการดูเบื้องต้นคร่าวๆนะครับถ้าหากว่าเรายอมรับในโชคชะตา วาสนาของเราแล้วนะครับ ก็ ยอมรับ และก็ปฏิบัติกันให้ดี นะครับอยู่กันอย่างมีความสุขสิ่งไหนที่ไม่ดีก็อย่าทำสิ่งไหนที่ดีก็ ให้ประกอบหมั่นสร้างสม นะครับสั่งสมความดีไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ มีเหตุปัจจัยที่ที่ดีนั่นเองนะจะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล และสักวันหนึ่งนะครับการที่เราได้ สั่งสมแต่คุณงามความดีประพฤติดีปฏิบัติชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้วมันก็จะทำให้เราเจริญขึ้นไปแน่นอน นะครับ ทุกอย่างที่ไม่ดีทั้งหลายมันก็จะกลับกลายเป็นดี นะครับก็ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีมีความสุข กับคลิปนี้ครับ เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ